อ่ะคำถามต่อมา ถามสั้นๆเลยพี่ประภาสอ่านข่าวของ fed จากเว็บไหนเหรอครับ
เฟดเหรอก็ทั่วไปนะส่วนมากก็ <clears throat> เอาจริงๆพูดตรงๆเลยนะก็ไม่ไม่ไม่ได้มีที่ใดที่หนึ่งเป็นเฉพาะเจาะจงนะครับส่วนมากก็จะแบบ search เอาเลยอะไรเงี้ยครับ Google เลยประมาณนี้หรือไม่ก็ เออ เออเออส่วนมากจะเป็นแบบเนี้ยหรือไม่ก็ฟังแบบจากช่องช่องทางเฟดโดยตรงหรืออะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนั้น
อืม ก็คือดูเอาว่า search เอาแล้วก็อันไหนดูน่าเชื่อถือหน่อยก็ ดูสักสองสามซอร์สอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ ใช่ครับ ประมาณนั้น
โอเค
อย่างตอนที่แบบเขาประกาศอะไรเงี้ยก็ส่วนมากเราก็จะ <clears throat> จะดูจากช่องทางช่องทางหลักของเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ย เหมือนกนงอย่างเงี้ยอารมณ์เดียวกันอ่ะ แล้วก็ <clears throat> เปิดดูจาก
อืม
จากช่องทางหลักของตัว เอ่อธนาคารประเทศไทยเลยอะไรเงี้ยครับ
อืม อ่ะ